สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบมาแอ่วป่าซางเนาะ พอดีมาหันใส่เจดีย์ครับ เจดีย์เก่าครับ ตั้งอยู่ตรงนี้เนาะ ครับ ลุงจ๊าบก็เลยแวะมาผ่อว่าเพื่อจะมีโจคพ่องนะครับ เพื่อจะหันอย่างดีๆ พ่องครับ ในเจดีย์นี่เนาะ ครับ เป๋นเจดีย์เก่าครับ อายุคงหลายร้อยกว่าปี๋ครับ ไป เดี๋ยวเฮาเข้าไปผ่อตังใน ว่ามีอะหยังน่าสนใจ๋ มีโจคมีลาภก่อ ครับ ไปผ่อเนาะ ครับ ก้อนอิฐหรือบ่าดินกี่นะครับ ก้อนใหญ่ขนาดครับ ครับ ถ้ามันเป๋นก้อนใหญ่นี่ก็คงจะเป๋นสมัยโบราณนะครับ ส่วนมากถ้าเป๋นอิฐเป๋นดินกี่ตี้ก้อนใหญ่ๆ นะ ส่วนมากจะเป๋นของโบราณครับ สมัยปู๊นครับ สมัยพระนางจามเทวีปู๊นครับ ครับ อิฐเก่า หันอะหยังพ่องนี่ ตี้ผมอ่านป้ายตังหน้าครับ จื้อเจดีย์ก็คือ เจดีย์หมายท่าครับ ซึ่งเดิมเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่สำคัญของล้านนา และน่าจะเป็นที่มาของชื่อเจดีย์องค์นี้ครับ เจดีย์หมายท่า ตี้ผมอ่านตี้ป้ายครับ เจดีย์หมายท่านี่ก็ตั้งอยู่ตี้ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ครับ มันเจดีย์มันก็จะอยู่ติดถนนนะครับ ถนนตี้จะไปวัดพระเจ้าตาเขียว ครับ คลิปนี้ก็สำหรับคนตี้ชอบของเก่านะครับ ชอบวัตถุโบราณนะครับ ชอบโบราณสถานนะครับ นี่ก็เป๋นโบราณสถานครับ เป๋นเจดีย์เก่าครับ ดู อะหยังนะ โอ้โห ครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในสภาพตี้ดีพอใช้ได้ครับ มันก็ยังบ่แตกบ่หักจ๋นเกินไปครับ ก็ยังคงรูปของเจดีย์อยู่เนาะ ถ้ามาบูรณะ มาแป๋ง จัดเป๋นสถานที่ท่องเที่ยว หื้อคนมาบูชาเนาะ หื้อคนมาไหว้มาสาเนี่ยก็คงจะเข้าท่าเนาะ นี่ในความคิดของคนถ่ายทำนะครับ ล้อมฮั้วล้อมฮาวหื้อมันเป๋นสัดเป๋นส่วนครับ ก็คงจะดี ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ถ้าท่านชอบก็กดติดตามเน่อ ขอบคุณนักๆ หลายๆ ครับ ตี้เข้ามาชมคลิปลุงจ๊าบครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ